แล้วไปเสียบอลตรงนี้เนี่ยแหละครับ อดิศรพรหมรักเสียบคือตัวของคือตอนเสียบเนี่ยตัวอยู่ข้างนอกนะครับเท้าอยู่ข้างนอกแต่พอจังหวะต่อมา ทั้งอดิศรแล้วก็หมายเลขสิบเจ็ดเอาไซรี่เนี่ยครับไปอยู่ข้างในเขตโทษทำให้ผู้ตัดสินอับดุลลาฮัสซันให้จุดโทษแต่ว่าถ้าดูมุมหลายมุมอย่างนี้ค่อนข้างชัดนะครับ สกัดที่นอกเขตนะครับเนี่ยครับดูครับ นะครับอ่า เพื่อให้ดูนะครับ แต่ก็ปรากฏว่ากัปตันทีมบัสซัส แต่นะครับสมพรยศ super save ปัดได้ชนคานออกหลังครับโอ้โห มาเนี่ยครับ สร้างความเชื่อมั่นให้ทีมไทยกลับมาอีกครั้งคือถ้าเราเสียประตูจากจุดโทษไปก่อนนี่ มันก็จะเหนื่อยมากขึ้นนะครับ นี่สมพรยศเซฟเอาไว้
ครับบางอุ้ยเขาผ่านแล้วครับเขาผ่านแล้วไหลไปอันตรายโอ้โห super save ครับโอ้โหเราเข้าพลาดนะครับพลาด
นี่ เหลี่ยมเหลี่ยมพลิกนะฮะ
โอ้โห
ชยาวัฒน์นะครับพลาดแล้วรอแปรจังหวะนี้โอ้โหมาได้ทันครับต้องชมเลยครับ super save อีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหแล้วเขาเสียหลักไปแล้วนะครับแล้วซ้ำไม่ทันครับจังหวะที่สมพรยศปัดออกไปได้ที่เสาแรกดูครับกะใส่สกอร์แล้วนะครับ
แม่
นี่ครับมาพอดีครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ ปฏิกิริยาแล้วก็การอ่านเกมของสมพรยศ
เกมได้ลุ้นตลอดนะครับแล้วก็น่าจะออกตรงนี้นะครับ
ครับ
หนึ่งหนึ่ง เพราะว่าทดครบสามนาทีแล้วนะครับ
ครับอ่า เป็นผลการแข่งขันที่ได้หนึ่งคะแนนแล้วทีมไทยถือว่าเล่นได้ดีนะครับ
ครับ
เล่นได้ดีจริงๆครับวันนี้
มีลุ้นเป็นทีมชนะด้วยนะครับ
ใช่ครับ